เมืองประวัติศาสตร์ พระธาตุทองคำ ชื่นฉ่ำธรรมชาติ แร่ธาตุอุดม เครื่องถมสามกษัตริย์ มากวัดมากศิลป์ ครบสิ้นกุ้งปู ยินดีต้อนรับนายแพทย์ภานุมาศ ญาณเวชสกุล อธิบดีกรมควบคุมโรค และคณะผู้บริหารกรมควบคุมโรคด้วยความยินดียิ่ง สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 11 จังหวัดนครศรีธรรมราช วิสัยทัศน์ ประชาชนได้รับการป้องกันควบคุมโรคและภัยสุขภาพ ระดับมาตรฐานสากล ภายในปี 2580 พื้นที่รับผิดชอบเขตสุขภาพที่ 11 ประกอบด้วย 7 จังหวัดภาคใต้ตอนบน ได้แก่ นครศรีธรรมราช สุราษฎร์ธานี กระบี่ พังงา ภูเก็ต ชุมพร และระนอง มีศูนย์ควบคุมโรคติดต่อนำโดยแมลงจำนวน 5 แห่ง มีด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศ ด่านท่าอากาศยาน 4 แห่ง ด่านท่าเรือ 6 แห่ง โครงสร้างการบริหารงาน มีแพทย์หญิงดารินดารอสะ ผู้อำนวยการ นายคณพจน์ทองขาว รองผู้อำนวยการ นายอนันต์ดำแป้น ผู้ช่วยผู้อำนวยการ นายวีราชสุวรรณ ผู้ช่วยผู้อำนวยการ และมีกลุ่มงานทั้งหมด 14 กลุ่ม ภายใต้การนำของนายแพทย์ภานุมาศ ญาณเวชสกุล อดีตผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 11 จังหวัดนครศรีธรรมราช ได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนางาน พัฒนาคน ปรับปรุงอาคารสถานที่ และการสร้างขวัญกำลังใจให้แก่บุคลากร อันจะเห็นได้จากเป็นผู้ริเริ่มโครงการก่อสร้างอาคารที่พักเจ้าหน้าที่จำนวน 20 ยูนิต เพื่อเป็นสวัสดิการให้กับเจ้าหน้าที่ เนื่องจากบ้านพักเจ้าหน้าที่เก่าทรุดโทรมตามกาลเวลา และมีน้ำท่วมขังเป็นประจำทุกปี ถือเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับบุคลากรอย่างดียิ่ง และเป็นการจุดประกายการพัฒนาองค์กรจนถึงปัจจุบัน ได้มีโครงการก่อสร้างอาคารที่พักเจ้าหน้าที่ขนาด 30 ยูนิต เพื่อให้เพียงพอกับบุคลากรที่เพิ่มจำนวนขึ้น กิจกรรมการดำเนินงานของท่านอธิบดีกรมควบคุมโรค สมัยดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 11 จังหวัดนครศรีธรรมราช ปี 2550 ถึง 2558 ภายใต้การสนับสนุนจากนายแพทย์นิติ เหตานุรักษ์ รองอธิบดีกรมควบคุมโรค และการนำของแพทย์หญิงดารินดา รอสะ ผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 11 จังหวัดนครศรีธรรมราช ปัจจุบันได้มีการพัฒนาการดำเนินงาน พัฒนาระบบ และโครงสร้างองค์กรอย่างต่อเนื่อง พัฒนาปรับปรุงอาคารสถานที่ สคร 11 ปรับปรุงศูนย์ควบคุมโรคติดต่อนำโดยแมลงที่ 11.1 จังหวัดพังงา ปรับปรุงศูนย์ควบคุมโรคติดต่อนำโดยแมลงที่ 11.3 จังหวัดสุราษฎร์ธานี ปรับปรุงศูนย์ควบคุมโรคติดต่อนำโดยแมลงที่ 11.4 จังหวัดชุมพร และนี่คือผลการดำเนินงานและการพัฒนาองค์กรของสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 11 จังหวัดนครศรีธรรมราช จากอดีตจวบจนปัจจุบัน ขอขอบคุณท่านนายแพทย์ภานุมาศ ญาณเวชสกุล อธิบดีกรมควบคุมโรค และคณะผู้บริหารกรมควบคุมโรคทุกท่าน กรมควบคุมโรคห่วงใย อยากเห็นคนไทยมีสุขภาพดี